บทอ่านจาก พระวรสารนักบุญลูกาบทที่ 4 ข้อที่ 31 ถึงข้อที่ 37 เวลานั้นพระเยซูเจ้าเสด็จลงไปยังเมืองคาเปอรนาอุม เมืองหนึ่งในแคว้นกาลิลี ทรงสั่งสอนประชาชนในวันสะบาโต คำสั่งสอนของพระองค์ทำให้ผู้ฟังประทับใจอย่างมาก เพราะพระวาจาของพระองค์ทรงไว้ซึ่งอำนาจ ในศาลาธรรม ชายคนหนึ่งถูกจิตของปีศาจร้ายสิงร้องตะโกนเสียงดังว่าท่านมายุ่งกับพวกเราทำไม เยซูชาวนาซาเร็ธ ท่านมาทำลายพวกเราใช่ไหม ฉันรู้ว่าท่านเป็นใคร ท่านคือองค์ผู้ศักดิ์สิทธิ์ของพระเจ้า พระเยซูเจ้าทรงดุปีศาจและทรงสั่งว่า จงเงียบออกไปจากผู้นี้ ปีศาจผลักชายคนนั้นล้มลงต่อหน้าทุกคนแล้วออกไปจากเขา โดยไม่ได้ทำร้ายแต่ประการใด ทุกคนต่างประหลาดใจมากและถามกันว่าวาจานี้คือสิ่งใด จึงมีอำนาจและอานุภาพบังคับปีศาจร้ายและมันก็ออกไป กิตติศัพท์ของพระองค์เลื่องลือไปทุกแห่งในบริเวณนั้น